ลูกน้อยนอนยากขึ้น ตื่นบ่อยช่วงกลางคืน นอนน้อยลง งอแงมากขึ้น เกิดจากสาเหตุอะไร สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะพ่อคุณแม่อาจกำลังสงสัยว่าลูกน้อยที่เคยนอนง่าย นอนนาน นอนยาว อยู่ดีๆเปลี่ยนไปเป็นตื่นบ่อยขึ้นช่วงกลางคืน นอนสั้นลงและนอนน้อยลง นี้พี่กัลจะมาแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่รู้จักกับภาวะ Sleep regression หรือภาวะถดถอยด้านการนอนของลูกน้อย ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกน้อยของคุณพ่อคุณแม่เปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับวิธีรับมือค่ะ ก่อนรับฟังค่ะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลค่ะ Sleep regression หรือภาวะถดถอยด้านการนอนของลูก คือภาวะที่เกิดจากการรบกวนการนอนจากการเปลี่ยนแปลงของพัฒนาการของลูกน้อย พบได้บ่อยในเด็กแต่มีบางรายนะคะ ก็จะไม่มีภาวะถดถอยด้านการนอนค่ะคำว่าถดถอยนะคะ เราคงเข้าใจกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าอาจจะเปลี่ยนจากดีเป็นไม่ดีหรือเป็นดีน้อยลงนะคะ เช่นนะคะ เคยนอนยาวในช่วงกลางคืน แต่เปลี่ยนมาเป็นตื่นบ่อยในช่วงกลางคืนค่ะ โดยอาการนะคะที่บ่งบอกว่าลูกน้อยกำลังมีปัญหาภาวะถดถอยด้านการนอนมีดังต่อไปนี้ค่ะข้อแรกเลยค่ะ ตื่นบ่อยในช่วงกลางคืน ข้อที่2นะคะ นอนยากขึ้น การจะทำให้ลูกหลับนะคะ เป็นเรื่องยากขึ้น ที่3ค่ะ งอแงและร้องไห้บ่อยขึ้น ข้อที่4ค่ะ จำนวนระยะเวลาการนอนนะคะ ลดลงค่ะใน 24 ชั่วโมง หรือว่า 1 วันค่ะ เช่นเคยนอนทั้งวันนะคะ 14 ชั่วโมง อาจจะเหลือแค่ 10 ชั่วโมงเป็นต้นค่ะ ซึ่งสำหรับภาวะถดถอยด้านการนอนนั้นนะคะ ก็จะเกิดขึ้นในแต่ละช่วงวัยดังต่อไปนี้ค่ะ 4 เดือน 6 เดือน 8 เดือน 12 เดือน และ 18 เดือนค่ะ หรือว่าขวบครึ่งนั่นเองค่ะ แต่บางครั้งนะคะ ในเด็กบางคนก็อาจจะไม่ได้เกิดนะคะ ตามช่วงวัยที่บอกไปนะคะ อาจจะเกิดก่อนหรือว่าเกิดหลังค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ลองสังเกตดูค่ะว่าหากลูกน้อยนะคะ มีอาการนะคะ ตามที่พี่กัลกล่าวนะคะ แล้วก็ลูกน้อยไม่ได้มีปัญหาเรื่องของความไม่สบายกินไม่อิ่ม เพิ่งกลับจากฉีดวัคซีน หรือว่าฟันจะขึ้นนะคะ ก็สันนิษฐานได้เลยค่ะว่าลูกน้อยของคุณพ่อคุณแม่กำลังเกิดปัญหาภาวะถดถอยด้านการนอนค่ะ ซึ่งสำหรับสาเหตุนะคะ ที่ทำให้ลูกของเรานะคะ เกิดปัญหาถดถอยด้านการนอนมีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ การเปลี่ยนแปลงรูปแบบการนอนตามช่วงวัยค่ะ นอนของทารกนะคะ จะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ หรือว่าจำนวนชั่วโมงในการนอนของลูกนะคะ ก็จะลดลงไปค่ะ เช่นนะคะ ในวัยแรกเกิดนะคะ ลูกต้องการนอนนะคะ 16-18 ชั่วโมง แต่เมื่อลูกน้อยนะคะ เติบโตขึ้นนะคะ ในวัย 4 เดือนนะคะ ลูกจะต้องการการนอนเพียงแค่ 12-15 ชั่วโมงค่ะ ที่2ค่ะ การเจริญเติบโตทางด้านร่างกายและสมองของลูกน้อยอย่างรวดเร็วค่ะ ช่วงนี้อาจจะสังเกตพัฒนาการที่สำคัญสำคัญของลูกที่สามารถทำได้มากขึ้นนะคะ เช่น ลูกเริ่มพลิกคว่ำพลิกหงาย เริ่มลุกนั่ง เริ่มคลาน เริ่มเกาะยืน และเริ่มเดินค่ะ สาเหตุที่3ค่ะ การรับรู้สภาพแวดล้อมมากขึ้นค่ะ ในช่วงที่ลูกย่างเข้าสู่วัย 4 เดือน ลูกจะเริ่มรับรู้สิ่งแวดล้อมรอบตัว และก็สนใจสิ่งแวดล้อมรอบตัว มากขึ้นค่ะ ด้วยความที่เขาสนใจสิ่งแวดล้อมรอบตัวมากขึ้นนี่เองค่ะ ก็จะส่งผลให้เขานะคะ มีปัญหาเรื่องของการดูดนมน้อยลงค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่หลายท่านอาจจะมีประสบการณ์ค่ะ นอกจากการที่ลูกกินนมน้อยลงเพราะสนใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นแล้ว การที่เขาสนใจสิ่งแวดล้อมนะคะ หรือว่าสิ่งรอบตัวมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เขานอนน้อยลงไปด้วยค่ะ เนื่องจากว่าไม่อยากกลับไปนอน อยากจะสำรวจสิ่งต่างๆ รอบตัวค่ะสำหรับภาวะถดถอยด้านการนอนที่เกิดขึ้นในลูกน้อยนะคะ อาจจะส่งผลให้นะคะ คุณแม่คุณพ่อนะคะเหนื่อยล้านะคะ หรือว่าอ่อนเพลียนะคะ กับการดูแลลูกน้อยในช่วงนี้ค่ะ แต่คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ อาการนี้นะคะก็จะดีขึ้นนะคะ หลังจากลูกน้อยมีอาการเนี่ยประมาณ 2-3 สัปดาห์ค่ะ แต่นะคะก็ขึ้นอยู่กับการรับมือหรือการจัดการภาวะถดถอยด้านการนอนของลูกน้อยค่ะ ในคลิปนี้ค่ะพี่กัลก็เลยมีวิธีการจัดการหรือวิธีการรับมือภาวะถดถอยด้านการนอนของลูกน้อยมาฝากค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะ มองหาสัญญาณนะคะ ในการง่วงนอนหรือการอยากนอนของลูกน้อยค่ะ ซึ่งนะคะถ้าเห็นสัญญาณการง่วงนอน เช่น อาการหาว ขยี้หูขยี้ตานะคะ เหม่อลอยค่ะ ไม่สนใจสิ่งแวดล้อม คุณพ่อคุณแม่รีบจับกล่อมให้หลับได้ทันทีค่ะ ที่2ค่ะ ให้เวลาพวกเขาสำรวจสิ่งต่างๆ รอบตัว หรือฝึกทักษะใหม่ๆนะคะ มากขึ้นค่ะในช่วงกลางวัน คุณพ่อคุณแม่นะคะ อาจจะต้องจัดกิจกรรมต่างๆนะคะ หาของเล่นมาให้ลูกเล่น เล่นกับลูกมากขึ้น พาเดินเล่นสำรวจสิ่งต่างๆ รอบตัวนะคะ ฝึกพัฒนาการต่างๆ ในช่วงกลางวันนะคะ ให้นานขึ้นค่ะ เพื่อให้ลูกน้อยของเรานะคะ นอนได้ง่ายขึ้นในช่วงกลางคืน และหลับได้ยาวขึ้นในช่วงกลางคืนค่ะข้อที่3ค่ะ ทำกิจวัตรเหมือนเดิมทุกวันในช่วงก่อนนอนค่ะ เพื่อให้เขารับรู้ว่านี่เป็นเวลาที่เขาจะเข้านอน ถึงแม้ว่าช่วงที่เกิดภาวะถดถอยด้านการนอนจะใช้ไม่ได้ผลนะคะ แต่เมื่อภาวะนี้หมดไปนะคะ ลูกน้อยก็จะกลับมาเป็นนอนง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ กิจวัตรก่อนนอนนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะทำได้ก็คือเรื่องของคุณพ่อคุณแม่อาจจะอาบน้ำให้ลูกนะคะ ใส่ชุดนอน พาขึ้นห้องนอน เล่านิทาน เปิดเพลงบรรเลงนะคะ พูดคุยกับลูกน้อยค่ะ ให้เขาเรียนรู้ไปเรื่อยๆว่ากิจกรรมนี้จะเกิดขึ้นช่วงก่อนนอนค่ะ ข้อที่4ค่ะ ตอบสนองความต้องการของเขาอย่างรวดเร็วนะคะ ลูกน้อยอาจตื่นขึ้นในช่วงกลางคืนจากอาการหิว อาการเปียกชื้นจากผ้าอ้อม หากลูกน้อยนะคะ ตื่นขึ้นเพราะสาเหตุนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็รีบตอบสนองความต้องการอย่างรวดเร็วค่ะ โดยนะคะ ระหว่างที่ลูกน้อยตื่นจากอาการเหล่านี้ห้ามพูดคุยกับลูกน้อย หรือว่าเปิดไฟที่สว่าง ห้ามใช้ไฟจากมือถือค่ะ เพราะจะทำให้ลูกน้อยตื่นตัวแล้วก็ไม่หลับหรือว่าหลับยากขึ้นค่ะ ข้อที่5ค่ะ สร้างบรรยากาศที่สงบนะคะ ซึ่งนะคะเมื่อขึ้นห้องนอนแล้วนะคะ เราก็ต้องเปิดไฟสลัวค่ะ เปิดแอร์เย็นๆนะคะ พูดคุยด้วยเสียงที่นุ่มนวลนะคะ หรือวางน้องในที่นอนหรือว่าเปนอนของน้องค่ะ ข้อที่6ค่ะ ในช่วงที่ลูกตื่นขึ้นมานะคะ อย่าเพิ่งอุ้มลูกค่ะ ลูกอาจจะกล่อมตัวเองหลับไปได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ การนอนของลูกนะคะ แบ่งเป็น2ช่วง คือช่วงหลับลึกและช่วงหลับฝันค่ะ โดยช่วงหลับฝันนะคะ ลูกน้อยอาจจะทำเหมือนรู้สึกตัวค่ะ อาจจะร้องไห้หัวเราะทำเสียงอื้ออื้ออาอานะคะทำให้คุณพ่อคุณแม่สับสนค่ะ คิดว่าลูกจะตื่นนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ลูกอาจจะอยู่ช่วงหลับฝันให้เราสังเกต ลูกก่อนนะคะ ลูกมีทีท่าว่าจะหลับได้ด้วยตนเอง หรือกล่อมตัวเองได้ เราก็ไม่ไปอุ้มหรือว่าชาร์จตัวขึ้นมานะคะ ก็ปล่อยให้หลับเองค่ะ แต่ถ้าดูแล้วนะคะจะไม่หลับนะคะ แล้วก็อาการตื่นมากขึ้นนะคะ ร้องไห้มากขึ้นอันนี้ค่ะ เราก็ต้องอุ้มกล่อมหรือว่าปลอบโยนค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่รีบอุ้มลูกขึ้นมาเมื่อลูกขยับตัวหรือกำลังอยู่ในช่วงหลับฝันนะคะ ก็จะทำให้ขาดโอกาสที่ลูกน้อยจะฝึกในการปลอบโยนหรือว่ากล่อมตัวเองค่ะ ข้อที่ 7 ค่ะ ดูแลให้ลูกได้รับนมอย่างเพียงพอค่ะ ข้อนี้นะคะพี่กันไม่ค่อยห่วงในน้องที่กินนมขวดค่ะ แต่ในน้องที่ดูดเต้านมแม่นะคะ อาจจะกังวลเล็กน้อยค่ะ ก็กลัวว่าลูกนะคะ จะหลับซะก่อนที่จะอิ่มค่ะ เช่นมื้อก่อนนอนนะคะ เราก็ต้องให้ลูกอย่างเต็มที่ให้ถึงน้ำนมส่วนท้ายให้ดูดเต้ามากที่สุด พอตื่นช่วงกลางคืนนะคะ บางครั้งลูกดูดนิดเดียวแล้วเผลอหลับนะคะ พอนอนได้แป๊บเดียวตื่นอีกนะคะ ไม่ได้นะคะ คุณแม่ต้องกระตุ้นให้ลูกดูดมากที่สุดนะคะ ในช่วงที่ลูกตื่นขึ้นมาค่ะ เพราะฉะนั้นน้องก็จะตื่นดูดนมแม่ทั้งคืนค่ะ นอกจากนี้นะคะ เวลาที่ให้ลูกกินนมนะคะ ก่อนนอนนะคะ ไม่ว่าจะนมขวดหรือว่านมดูดเต้านะคะ ในช่วงวัย 4 เดือนนี้ค่ะ ลูกจะเริ่มสนใจสิ่งแวดล้อมเขาอาจจะหยุดดูดนมกลางคันหรือดูดนมน้อยลง คุณแม่จะต้องจัดการพาลูกนะคะ กินนมในที่สงบ2ต่อ2นะคะ เขาจะได้ดูดนมได้มากขึ้น แล้วก็หลับได้นานขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่ 8 ค่ะ ดูแลลูกด้วยความอ่อนโยนและนุ่มนวลค่ะ การจัดการกับภาวะถดถอยด้านการนอนนะคะ จะเป็นเรื่องยากสำหรับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แต่อยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ คิดด้วยว่าการที่ลูกมีภาวะถดถอยด้านการนอนบ่งบอกถึงพัฒนาการที่ดีของลูกน้อยค่ะหากลูกเกิดภาวะถดถอยด้านการนอน อย่าแสดงอารมณ์โกรธหรืออารมณ์หงุดหงิดนะคะ ให้ลูกเห็นค่ะ แต่แสดงออกด้วยความอ่อนโยนนุ่มนวลบ่งบอกถึงความรักที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ มีต่อลูกน้อยค่ะ เช่นการกอดนะคะ กอดหอมลูกค่ะ ข้อที่ 9 ค่ะ ขอความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวค่ะ กรณีที่คุณแม่นะคะ เลี้ยงลูกแล้วต้องจัดการกับปัญหาเรื่องภาวะถดถอยด้านการนอนนะคะ ต้องยอมรับว่ามันเป็นอะไรที่เหนื่อยนะคะ แล้วค่อนข้างหนักค่ะ บางครั้งนะคะ เราก็ฟิลขาดกันได้ค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่นะคะ รู้ตัวแล้วว่าจะไม่ไหวนะคะ อาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากคุณปู่คุณย่านะคะ ให้มาช่วย รับมือกับน้องในระยะเวลาอันสั้นๆนะคะ แล้วให้คุณแม่นะคะ เดินออกจากจุดตรงนั้นไปสักพักหนึ่งนะคะ ไปอาบน้ำให้สดชื่นนะคะ แล้วค่อยกลับเข้ามาใหม่ค่ะ ข้อที่ 10 ค่ะ ยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบการนอนของลูกค่ะ เพราะว่าอย่าลืมนะคะ เมื่อลูกน้อยโตขึ้นนะคะ ลูกน้อยจะต้องนอนน้อยลงนะคะจำนวนชั่วโมงในการนอนในแต่ละวันนะคะ ก็น้อยลงตามช่วงวัยค่ะ ทราบวิธีการรับมือกับลูกที่เกิดภาวะถดถอยด้านการนอนไปแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนจบนะคะ พี่กันฝากนิดนึงค่ะ ภาวะถดถอยด้านการนอนเป็นอาการปกติที่เกิดขึ้นได้ค่ะ แต่ถ้าหากลูกมีอาการดังต่อไปนี้นะคะ ก็ควรพาลูกไปพบแพทย์ค่ะ ข้อแรกค่ะ ลูกร้องไห้ต่อเนื่องไม่หยุด ข้อที่ 2 ค่ะ ลูกมีอาการหายใจที่ผิดปกติ หายใจลำบาก หายใจเร็ว หายใจหอบเหนื่อยค่ะ ซึ่งการสังเกตอาการหายใจที่ผิดปกตินะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปพี่กันได้เลย พี่กันทำไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างค่ะ และข้อที่ 3 ค่ะ ลูกน้อยกินนมน้อยลง หรือไม่กินนมเลย ซึมนะคะ ไม่เล่นไม่หัวเราะค่ะ ค่ะก็จบลงแล้วค่ะสำหรับภาวะถดถอยด้านการนอนของลูกน้อยที่ทำให้ลูกน้อยของคุณพ่อคุณแม่ นอนยากขึ้น ตื่นนอนบ่อยช่วงกลางคืน งอแง และนอนน้อยลงค่ะ ใครชอบคลิปนี้ของพี่กัลนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กัลด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ